One, two, three, come on!
Come on, come on.
สบายดี ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Savang Channel มื้อนี้เฮาสิมาปลูกผักแพรว มักลินน้อยหรือว่าโตมัตเชอรี่ปลูกมักแตงอ้าวติดตามมาเบิ่งที่ดินกำลังเริ่มปลูกแม่นปลูกมักแตง เพิ่นก็ได้เริ่มก่อนแล้วลงมาปุ๊บนี่การปลูกมักแตง พอเฮาซื้อมาเมื่อวานนี้เมื่อวานนี้ปลูกดอกไม้มื้อนี้เฮาปลูกมักแตง จับเป็นหน่วยดกๆเด้อลูกเอ้ยนี่ การปลูกหมักแตงอยู่แคนาดาเบิ่งเอาเด้อพี่น้องทางประเทศลาวเฮานี่ นี่ ระยะห่างกันเท่าใดยายคืบหนึงบ่ หึ คืบหนึง แตะหนึ่งก็มีสี่ต้น สี่ต้น เท่าใดสองดอนเก้าเก้าบ่เนาะแต่หนึ่งถ้าปลูกแปดต้นก็เหลือกินแล้วแต่ละปีเอานี่สี่ต้นนี้อยู่นี่ แตะหนึ่งสี่ ปลูกผักแพรว นี่ผักแพรวเพิ่งก็เริ่มลงแล้วปลูกลงใส่จังสิ ปลูกใส่กล่องโฟมพี่น้อง ผักแพรวนี่ครับมันขึ้นมาก็เต็มพุ่นเลยนี่พี่น้อง อันนี้เพิ่นก็สิลงถังสอง เพราะว่าผักแพรวเขาปลูกหลายมักกินลาบดิ นี่ ตุกหนึ่งห้าดอนเก้าเก้าอันนี้นะ แปดว่ะ โอ้ โมเมนห้าดอนวะแปดดอนวะ
แปดดอล
โอ้เฝ้าพิษท่านนะซื้ออยู่กัดกระลังนี่ตายน้อยๆนี่แปดดอนนี่นะ
สองอันสิบหกดอล
โอ้เมนอีดีทุก หลังจากเขาแบ่งแล้วเขาก็ ปลูกจุบลงไปพี่น้องนี่มันการปลูกผักแพรวเขานะ อากาศดีแล้วเด้ ยังบ่ได้ไปได้ไปการเถอะดีซื่อๆอากาศก็ได้ ปลูกผักแพรวแล้ววันนี้ อืมได้ทางเดียวนั่นแหละ ตุกละถังโอ้ ตุกหนึ่งได้ถังโฟมหนึ่ง โอเคโอ้แล้วมันมันแบ่งออก ตุกหนึ่ง แปดดอลเก้าเก้าได้ถังหนึ่งหนึ่ง ซื้อมาสองตุก ถังหนึ่งเขาก็ปลูกแล้วแล้วอยู่นี้อันนี้ถังที่สอง คือบอกมาไว้ไกลกันแบ่งออกว่ะ ตัวนี้เป็นถังทำอิฐปลูกก่อนไปแล้วพี่น้องเนี่ยเอาบัดนี้เราไปปลูกยังหมักเพชรหมักเขือหมักเลนโอ้ ผักแพรวตัวนี้แม่นผักแพรวเขาเอาอยู่ในเฮือนของเขาตัวนี้เขาบริซื้อ อืมเขาบ่งไว้ในเฮือนเขาตั้งแต่ เดือนพุ่นละเดือนสามเดือนอย่างพุ่นมันขึ้นแต่ก็บ่อยากงามคือของเขาเนาะอยากน้อยๆเห็นบ่ แต่บ่งามบ่งามคือของอันเขาซื้อมา อันนี้ก็เป็นผักแพรวที่ว่า ของเขาบ่งอยู่ในเฮือนเขาเอง แต่ว่าบ่งามสุด หลังจากปลูกผักแพรวแล้วเขาก็สิมาปลูกนี่นึงนี่ยังอยู่แม่นมะเขือพี่น้องมะเขือแล้วก็แม่นมะกลิ้นน้อย มักตูมัดเชอรี่แล้วเขาก็มีมะเพ็ดเขาจะปลูกหมู่นี้น่ะเด้ มะเพ็ดเขาก็งามงาม มีผู้ใหญ่ใจดีส่งมาให้ มะเพ็ด มะเพ็ดนี่ก็ของผู้ใหญ่ใจดี <laughs> แถวพี่เนื้อพุ่นละ ส่งให้กับมะเขือ มะเขือนี่ของผู้ใหญ่ใจดีส่งมาอีกอันนี้ก็ได้ บ่ประสงค์ที่ออกซื้อว่าซั่น ย่านคนให้ว่าเขาขอบ่ให้ แต่ว่ามักลิ้นน้อยมักซูมัดโตมัดเชอรี่เฮานี่มันเฮาได้ซื้อเอานี่นะตัวนี้นะ ตัวนี้ก็สิบดอลบ่ตัวนี้นะเออสี่เก้าเก้าสองอันก็เก้าดอลสิบดอลโอเคเอา นี่เป็นเบี้ยมักเพชร ที่ผู้ใหญ่ใจดี เพิ่นบุงให้เราได้ไปเอามาปลูก บ่ได้ซื้อเบี้ยมักเพชรนะ มีผู้ใหญ่ใจดีเด้เพิ่นโอ้ของเพิ่นให้บุงงามเลยบักของมาดามข่อยบุงอยู่เฮือนน่ะซ้ำไม่จิ้มแข้วนี่ล่ะพี่น้อง ลงขุมและลงถังแล้วเห็นบ่งามบัดนี้นะ เมื่อวานนี้ยังถ่ายถังแห้งกับแตนอยู่เนาะบ่เห็นมื้อนี้เห็นบ่ มาดามคนเราจัดการแล้ว อันนี้ปลูกหมากเพชรศิละชีวิตของคนต่างแดน ต้องได้ปลูก เลิกการมาพอได้แยงพี่น้อง เลิกการเลิกยังมาเฮาก็ได้พอได้แยงเบิ่ง อันนี้มันหมากเพชรอันนี้นะ ปลูกหลายอยู่ได้มาดามเขาก็ได้นี่นะ แต่ว่าเขาก็ว่าสิปลูกได้แล้วที่บอกมื้อนี้วันที่เท่าไหร่สิบหกกลางเดือนห้าแล้วเนาะ ตัวนั้นก็ต้นทุนทุนตัวนี้มันของเอามาจากในเฮือนแต่ปีกายนี่ตัวนี้ นี่ กระบอกงามมันเอาออกจากในเฮือนเลยเนี่ยมาดามมันออกมาแล้วอันนี้ต้นทูนพี่น้องนะ ทอสระอูนทูนทูน บ่งามบ่ได้มาแถมด้วยดอกเศรษฐีวะนี่โอ้มีดอกเศรษฐีอยู่น้ำอีก เด้มะเขือเฮาก็ลงแล้วพี่น้องบัดนี้ มะเขือแล้วก็ยังมะเขือเนาะยังมะเขือยัง มะเล่น นี่เด้ขนาดลงถังแล้วก็เป็นอย่างนี้แหละเอาต้นนี้คือบ่ใส่สันถังนี่คือว่างอยู่ กาย กายซ้ำเอากลับมาใหม่ จังซี่แหละอันนี้หลังบ้านนะก็เป็นนี่บัดนี้มันสิเริ่มงามแล้วบัดนี้นะ ทายให้เบิ่งสองสามทิศก่อนนั้นมันบ่มีอย่างนี้มีแต่ถังบัดนี้ถ้าเบิ่งพี่น้องบัดนี้นะปลูกผักแล้วนะ อันนี้แม่นมักทั่วพี่น้องมักทั่วนี่เขายังบ่ได้กล้าออกเถอะย่านตายเพราะเขากล้าอยู่ในเฮือนเขา มักทั่วเขาก็กล้าเวลาพี่น้องพุ่น แต่ว่ายังบ่ใหญ่เท่า เต็มที่ละนี่ อันนี้ของอยู่ในเฮือนเขา มีแต่ว่าตัวนี้ใหญ่ บ่กล้าออกไปนอก มันมันยังเย็นเพราะมักทั่วมันบ่มักหนาว เพื่อเดียวมันก็ตาย ปลูกปีใดก็พอได้กินมักทั่วก็ได้หมู่บ้านไทยบ้านในเมืองคนได้ขาย ของค่อยนี่มันพอจะได้กิน สร้างละปลูกมวนเลยเนาะ ปลูกทุกปีทุกปีพี่น้อง อีกประมาณทิศพุละนี่จะได้ออกไปปลูกนอกทิศหรือสองทิศพุละ อันนี้มันของมาแต่ดั้งเดิมอยู่แล้วอันนี้บ่ตายจากเทือนี่ต้นผักกูดกับมังยมนี่นะคุณพี่น้องเบิ่งเอา บ่มีตายอันนี้นะออกนอกกับบ่ตายเข้ามาในกับบ่ตาย ได้กินย้อนผักกูด กับใบหมักยมผักขี้หูดเท่านั้นนี่ เอาบัดนี้เราสิไปปลูกมะเขือต่อไปเบิ่งเขา มะเขือเขาเพิ่งก็ลงสองข้างพี่น้องเอ้ยนี่ดิหลายดิ สามสี่สิบต้นหมดแล้วนี้เบี้ยอยู่ฟากนี้ตัวนี้ เพิ่นปลูกไปแล้วแล้วนะอันนี้ อันนี้ฟากเบื้องซ้ายของทางนี้เนาะ บัดนี้เราสิไปเบิ่งฟากเบื้องนี้อีก เบื้องนี้ก็เป็นมะเขือ นั่น ปลูกพอได้กินเบิ่งเอาพี่น้องอยู่เมืองลาวเมืองไทยนะนี่แหละ ชีวิตของคนแคนาดาต่างแดน บัดนี้เฮาก็สิไปเบิ่งเพิ่นปลูก มะเขือ มะเขือก็เรียบร้อยแล้วเอาไปเบิ่งปลูกตัวนี้มาทางหลังฝ่ายมะเขือนี่นี่โอ้หากยาวเนาะเปียมะเขือก็ได้ มะเขือเฮานี่เริ่มลงถังใหญ่หน่อยนึงมะเขือเพิ่นมักเอาใส่ถังใหญ่ มะเขือเฮานี่ นี่เป็นมะเขือพี่น้องหากระลงวังหนึ่งนี้นี่เอานะตัวเดียวตัวมัน ใส่สองไปโลดต้นมันน้อย ไว้ใจได้ผู้ปลูกนี่ปลูกเป็นมากดกแน่นอน มาดามนี่มันเราปลูกทุกปีคอยบริปลูกมันจะหดน้ำ เบิ่งไว้เด้อพี่น้องอยู่เมืองลาว ชีวิตของคนเมืองนอกจะสู้ว่าเขาเจ้าสะดวกสบาย นี่ละ เลิกการมาก็ต้องมาปลูกนี่ตุลานี่สัน หดดอกไม้นี่ดิสี่ถังนี่ดิอืม มาหด พอได้เลิกการมาเขาก็มาหดน้ำก็ม่วนไปแนวหนึ่งพี่น้อง ดีกว่าอยู่ละละ ยามมันฮ้อนเขาก็นั่งอยู่หลังบ้านสม อันนี้มันปลูกมะเขืออันนี้เลยมัน อันขาวๆนี่บ่แม่นอย่างเดียวนี่ขาวๆนี่มันข้างมักตูนคนปีกายนี่ งามแท้งามว่ามักตูนคนเมืองปีนี้บ่เห็นมีฮอดในสิปลูกซ้ำบัดนี้ ข้างมักตูนปีกายนี่ เป็นเกือบสิบกว่าหน่วยปีกายนี่นะ บัดนี้มันบ่ทันแก่ซ้ำมันตายก่อนบ่ได้แนวซ้ำบ่ โอ้ยบ่มีแนวมักตูนซ้ำพี่น้อง มักตูนภาษาไทยกับมักฟักนั่นแหละมักภาษาลาวเขามักตูน เบิ่งไว้ลูกหลานอยู่เมืองไทยเมืองลาวในเมืองนี้ จะชื่อว่าพอลุงสบาย ปลูกไว้กินเอง หลังจากเขาปลูกมะเขือแล้วแหละ อยู่ในทางเขาก็เป็นจังซี่ยังบ่ทันเบิดเทื่อเพิ่นย้ายบนไม้ละพี่น้องนำเพิ่นไปก่อน อันนี้ได้จากทางละหนึ่ง เพราะมะเขือนี่เพิ่นสิใส่แต่ถังใหญ่ๆ ปลูกสองต้นรถว่าซั่นนี่ อันนี้เป็นหลังบ้านพี่แหละนี่นะอยู่บักไกลพี่ มึงดูนำเราไปมึงดูไปใส่ละพูนพี่น้องพูน เพิ่นสิปลูกมะเขือต่อเอา นำไปพี่ นี่เป็นหลังบ้านทางนี้สองฟากเด้ฟากนี่กะ ต้นมะเขือที่ว่าปลูกแล้วบางนึงนี่ตัวนี้เด้เพิ่นจะมะเขือมาใส่ในบัดนี้ ตัวนี้เป็นฟากเบื้องซ้ายเนาะเนี่ยฟากมะเขือ กำลังสิมะเขือฟากนี้มันมะเพ็ดลงแล้วแล้ว เรียบร้อยพี่น้องบ่ วันนี้มาเบิ้งคอยสิมาหดน้ำแต่ละมือเรื่องงานมาบัดนี้ นี่ อันถ้าส่วนทางในนี่มัน อันนี้ข้างหมักทั่ว หมักทั่วก็คือคอยทายบางนึงนี่แหละยังเป็นท่อขึ้นขึ้นหมักทั่วงอกนี่ ถ้ามันใหญ่แล้วก็จะมาลงนี่แหละนี่ ลงเบิดอยู่แถวนี้แหละนี่นี่นี่มันข้างเนาะเห็ดเป็น คือมาแน่นเลยแปกมานั่งมาเลยบ่มีร่มบ่มีแคนเลยในข้างมันนี่ว่าจะมีหมักทั่วขึ้นปีกายนี่ฮอดบ่ขึ้นฮอดข้างปีกายนี่ พูน พูนละข้ามหมักทั่วเขาก็ยาวเหยียด หาไปเบิ่งเพิ่นตอนนี้มันก็เริ่มมะเขือแถวเทิงนี่มันมะเขือเบิด แถวล่างนี่มันมะเพ็ดอ้าว ใหญ่ๆ ออกลูกหลายๆลูกเลย ให้พ่อได้กินกับป่นกับลาบมะเขือนี่ เป็นจังซี่พี่น้องอันนี้ เสื้อฝีมือผู้ปลูกมากดกแน่นอน มะเขือมันมีมะเขือยังบัดนี้ปลูกมะเขือแล้วเฮาก็สิไปปลูกมะเล่นมะเล่นน้อยมาหรือว่ามะเขียเคียบ่บ้านเฮา มักโตมัดเชอรี่เฮานะ แล้วมะเขียเคีย ผักแป้นค่อยก็ได้กินแล้วตัดไปกินชุดนึงแล้วพี่น้องเอ้ย นี่เมื่อวานนี้ก็ถ่ายให้เบิ่งแล้วตอน มาปลูกดอกไม้นี่มาเบิ่งนี่ผักแป้นเฮานี่ พูน ปีกายนี่ได้ตัดให้ทันหลุดอยู่กะติโน่นะปีนี้ไปหากันบ่ได้ปีนี้ เพราะว่าโควิดระบาดก็เลยไปใส่มาใส่บ่ได้ มาปลูกแต่ผักกันยังใครแต่มันฮ้อนได้ปลูกผัก ตอนนี้เพิ่นปลูกมะเขือก็ใกล้สิหมดแล้วบัดนี้จังน้อยไปเบิ่งเพิ่นปลูกมะเล่นต่อเนาะพี่น้องเนาะอ้าวตามมาเบิ่ง เรียบร้อยพี่น้องมะเขือคือมะเขือมันมะเขือเคี้ยมะเขือเฮา แต่อีตุนชาติเนาะสัวสิใหญ่ลูกเอ้ยใหญ่ไวๆเด้อ นี่ นี่ลูกหลานอยู่เมืองลาวเบิ่งไว้นี่ พ่อลุงกับแม่ป้าพากันเฮ็ดสวนมื้อนี้นะ มื้อนี้เป็นมื้อวันเสาร์ อันนี้เป็นสวนมะเพ็ดอันนี้นะ หากระปลูกแล้วบัดนี้ยังมาเคี้ยเคี้ยยังตัวนี้ เพิ่นก็สิเป็นเริ่มสตาร์ทปลูกมะเขือเคี้ยนี่เด้หมากตัวอย่างมันนะหมากตัวมัดเชอรี่หมากลิ้นน้อยนี่นะ อันนี้เท่าไหร่จากต้นสองสี่หก หกต้น สองแพ็คก็เก้าดอนตัวนี้จะสี่ดอนปลายเก้าดอนอันหนึงนะนะ เอาวันนี้มาเบิ่งเพิ่นสิไปปลูกมะเขือเคี้ยตามมาเบิ่งพี่น้อง มื้อนี้แม่นเฮาไปปลูกให้เบิ่งโดยเฉพาะมีแต่การปลูก โอ้คิดว่ามะเขือบ่ละยังบ่พี่น้องมาเพิ่นมาแถวใหม่ ไล่มาอยู่แถวที่ปูนกับมะเพชรอยู่แถวนี้แน่ผู้ที่ซ้ำเบิด มะเขือนี่บ่ได้ซื้อดอกผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นฝากมาให้เฮากล้านี่ได้ต้นนึงมา เฮากล้าบ่บ่เป็น นี่จะไปซื้อเอานี่ คนใจดีเขาให้เฮาก็เลยได้ปลูกปีนี้ ตัวนี้มาเข้ามุมในบนปลูกมักสลีปีกายนี่เอาไว้จงไว้ปลูกสลีเดี๋ยวนี้ วันนี้มาเบิ่งไปตามมาเบิ่งเพิ่นปลูกมักลินพี่น้องปลูกอยู่ใช่มักลินเพิ่น พูนอยู่เจแล้วนะตามมาตามมา นี่ก็ผักบัวเลยปู้งามเลย งามงามงามผักบัวนะพุ่นพูนเพิ่นปลูกมักลินอยู่ใส่ กายสวนผักส้ม อันนี้มันหิมหัวแถวไหน ชึบเด้มักลินนี่นะ อันนี้มันผักส้มพี่น้องนะพุ่นนะโอ้ยใบใหญ่ มาดามนั่นสิถามให้ค่อยอยู่ได้มื้อนี้ผักส้มใบน้อย บ่ค่อยมีแล้วว่านี่เด้เพิ่นปลูกบักลินอ้าว มีจากต้นเลี้ยงมาแถวเดียวมันสุดรถบ่ต้องเอาไปพุ่นดอก เลี้ยงมาฮอดพี่ดิหนึ่งมีสี่ว่าห้า ห่างแท้ ให้มันมาอีกสองต้นให้มันสุดเออ เอายับไปใกล้ๆห้วนนะเพราะว่าเขาอาศัยให้มันขึ้นหันเลยเออจะจะสู้มันมันนอกหลายเออ พอมันใหญ่ได้มันขึ้นหันเลยให้มัดไปมันง่ายเออ แล้วแคมฟ้านี่เอาไว้ปลูกบักสลีนี่ส่วนนี้นะ อืมแล้วก็มาเจนี่ใกล้ๆนี่โลด จะบีบเน่นๆไหมจะบีบดอกไม้บนเน่นเช้านี้ค่อยไปบีบใหม่ นี่ บักเลน นี่ส่วนนี้เอาไว้บักเอาไว้เฮ็ดบักอันนั้นบักแตงเออหมักอันสลี โอ้บุซื้อก็จะปลูกกันเอาซ้ำหูนั้นแล้วย้ายมาบอกนี่ นี่เขาบอกลินนะ นี่ลงแล้วมักลินน้อยเฮามาเคลียร์เคลียร์บ้านเฮาละหนึ่งสอง สาม สี่ สี่ต้นห้าดอนเก้าเก้าโอ้ต้นละดอนปลายพี่น้อง สองบล็อกบล็อกหนึ่งมันไปลงเจนั่นเลยคันด้วยผักส้ม บล็อกเขียวๆนี่นี่นี่ บล็อกนี้บล็อกเป่านะห้าดอนเก้าเก้าว่าสันขายแพงเท่าเนาะ นี่แล้วมันก็ลงเจนี่บัดนี้ เรียบร้อย เล่นเขาก็ได้ บัดนี้ทั้งแคบเนี่ยเขาไว้ปลูกบักสลี ยาวไปพุ่นเลยพุ่น จนฮอตเต้าบาร์บีคิวของพวกเราพุ่น นั่นเห็นว่ามันนี้ครบสูตรมันมัก เคลียร์เคลียร์น้อยบัดสุดท้ายเห็นบ่ฟินี่ เป็นอันว่าเรียบร้อยเบิดทุกอย่างพี่น้อง หมักเพชรหมักเขือ หมักลิน หมักลินก็เรียบร้อยละหมักลิน บัดนี้หมักลินหมักเพชรหมักเขือหมักลินหมักแตง เดี๋ยวเบื้องข้างนี้หมักแตงก็เบิดแล้วเนาะ เอาเรียบร้อยเบิด ปลูกแล้วเบิดมื้อนี้เบิดเพิ่นก็จะได้เริ่มรดน้ำแล้วบัดนี้เรียบร้อย หมักแตงผักแพรว หมักเพชรหมักเขือหมักลินเรียบร้อย เอาสำหรับแม่นคลิปปลูกผักมื้อนี้เฮาก็ เอาไว้เพียงส่ำนี้เนาะเพราะว่าเฮาปลูกแล้วเบิดทุกอย่างแล้ว เอาไว้เบิ่งคลิปหน้าว่าเฮาสิเอาหยังมานำเสนอให้พี่น้องเบิ่งอีก ขอบมกขอบใจพี่น้องเด้อที่เข้ามาชมช่อง Savang Channel สำหรับมื้อนี้ก็ขอกล่าวคำว่าเอาสบายดีโชคดีเบิดทุกคนเด้อโอเคบายพี่น้อง